สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีพิจิก ราศีมีนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่นะคะ บอกเล่าเรื่องให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดูพลังงานทั่วไปพลังงานหลักของคุณก่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนเป็นยังไง อ่า พลังงานของคุณนะคะ ในช่วงนี้คุณมีความแข็งแกร่ง คุณมีความ เออ ฮึกเหิมที่จะทำอะไร หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะ คือคุณมีความกล้าหาญนะคะ มีความสตรอง แล้วก็มีความรู้สึกว่าสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกจิตใจของตัวเองได้ดีนะคะ เหมือนกับคุณมีสติมากขึ้น คุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ อืม คุณ คุณรอได้นะคะ คุณรออะไรได้ในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย แม้ว่าบางทีจิตใจของคุณอาจจะแบบอยากจะทำอะไรตอนนี้แล้วนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะคุมสติของคุณได้ดีนะคะ ในเวลานี้เนาะ มีโอกาสที่จะมีโชคนะ พลังงานไพ่ใบนี้นะคะ มีโชค มีการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ การเงินการงานนกมองว่ากำลังให้ผลตอบแทนกับคุณ คนที่ลงทุนอะไรไปนะคะ คุณกำลังจะได้รับผลผลิตสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนะ ในช่วงนี้นกบอกเลยว่าคุณน่ะสามารถที่จะเอาอยู่ทุกสถานการณ์ อืม คุณมีไม้แข็งไม้อ่อนในตัวนะคะ ใน ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ได้รับข่าวดีด้วยนะคะ หรือว่าบุตรบริวารคนที่เด็กกว่า จะให้โชคกับคุณได้ด้วยนะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ ความรักของคุณมีใครบางคนนะคะ วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หกถ้วยอ่ะ เป็นคนในอดีตคนเก่าๆของคุณได้นะคะ นะ เนี่ย คนที่คุณอาจจะแบบ เออ คือเราคิดว่าเราตัดแล้ว หรือเขาก็ตัดเราไปแล้วก็ได้นะ เหมือนกับคุณตัดสินใจละที่จะ move on อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็กลับมานะคะ ประมาณนั้น เหมือนกับมีการติดต่อมานะคะ อยากขอโอกาสจากคุณ อยากเคลียร์ใจอะไรแบบเนี้ย คนคนนี้เป็นธาตุลมได้ เป็นธาตุไฟได้นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีเนาะ เขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณอะ เหมือนจะไปต่อกับตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ขอดูซิเป็นยังไงอีกคะ ธาตุน้ำ แปดถ้วย คุณ คุณไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วอะในเวลาเนี้ย อืม คุณน่าจะนิ่ง น่าจะรอมานานนะคะ คุณพยายามที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปต่อได้นะคะ เหมือนกับตัวคุณพยายาม มาตลอดนะคะที่ผ่านมา การรอคอย การที่คุณหนักแน่นแล้วก็มั่นคงกับเขา พยายามที่จะไปต่อ อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือเรารอความชัดเจนก็ได้นะ รอให้เขาเลือก รอให้เขาชัดเจนกับเรา หรือเป็นการรอแบบระยะ ระยะไกลก็ได้นะ คือแบบอยู่ห่างไกลกัน คุณ เอ่อ ระยะทางอะนะ ที่มันห่างไกลกัน แล้วคุณรอคอยเขาก็ได้นะคะ นะ อืม มาดูซิ ห้าดาบ คุณถอดใจอะ คุณถอดใจนะคะ คุณรอมานานแล้ว คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ คุณนิ่งแล้ว ในเวลานี้คุณนิ่งแล้วนะคะ เหมือนคุณถอดใจออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าพลังงานฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานฝั่งเขานะคะ คุณไพ่เดอะซัน เขาคนนี้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะ เป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขา หรือเขาเป็นชาววันอาทิตย์ได้นะ โอ้ย พลังงานของเขาเนี่ย ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนกันนะคะ เขารู้สึกแย่ รู้สึกพังมากๆ คนคนนี้ อืม นกมองว่าเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้นะ มีความรู้สึกโหยหาเนาะ เออ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คนคนนี้นะ อืม เจ็ดเหรียญนะคะ สามดาบ เหมือนมีการรอคอย มีการคิด มีการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เนี่ย พลังงานไพ่ใบนี้ได้เหมือนกันเลยกับคุณน่ะ น่าจะเป็นเขาแหละที่จะวนกลับเข้ามา จะติดต่อคุณมานะคะ เขาอาจจะหายไปสักพักนึง หรือเขารอจังหวะเวลาที่จะติดต่อคุณมานะคะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟได้นะ กรกฎ เอ่อ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คนคนนี้ดูฟอร์มเยอะ อีโก้สูง แต่จริงๆคิดถึงคุณนะ คุณยังเป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่อ่อนโยน จิตใจดีในสายตาเขานะ เออ ในความรู้สึกของเขาเขาคิดถึงคุณนะคะ คุณเป็นรักต่างวัยได้นะคะ เขาจะทำยังไงคะ อืม เขาวางแผนที่จะเข้าหาคุณนะคะ คนคนนี้ เนี่ย เขาเงียบนิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วเหมือนกับ เขาคิดแล้วแหละว่า เออ เนี่ย คุณน่าจะตัดขาดเขาแล้ว คุณน่าจะตัดสินใจที่จะ move on อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะกลับมานะคะ คนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ เป็นชาวธาตุลมได้นะคะ เป็นคนในเครื่องแบบ เป็นวิศวกร เป็นนักเดินทาง หรือทำงานเกี่ยวกับด้านภาษานะ คนที่ เอ่อ รักความเร็ว หรือว่าสายสุขภาพนั่นเองนะคะ อืม เขาจะกลับมาจริงๆนะคะ คนคนนี้นกรู้สึกว่าเขาอยากเคลียร์ใจ เขาอยาก พูดกับคุณ เขาอยากได้รับโอกาส อืม นะ อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเข้มแข็งแล้วหรือเปล่านะคะ เขากลับมาเนาะ ทีนี้มาดูว่าแล้วแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ The Moon นะคะ แนวโน้ม หนึ่งเหรียญ อุ้ย ความสัมพันธ์ของคุณจะชัดเจนนะเนี่ย ขอขยาย The Moon หน่อย อืม เขาจะติดต่อมา การติดต่อมาครั้งนี้ โอ้ย ขออภัยค่ะ โดนกล้อง การติดต่อมาครั้งนี้นะคะ นก นกรู้สึกได้เลยว่า คุณจะรับรู้ได้ว่าเขาอะเห็นความสำคัญของความรักครั้งนี้ นะ อืม เขาอยากได้รับโอกาสจริงๆ แล้วเขาจะชัดเจนกับคุณ ครั้งนี้เขาจะชัดเจนนะ เขาอยากที่จะชนะใจคุณนะคะ กลับมาครั้งนี้คือคุณสำคัญที่สุด เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วอะนะ เนี่ย คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะ นะ คุณก็เป็นคนเก่งไม่ยอมใครเหมือนกัน เขาก็เหมือนกันแต่เขาจะอ่อนข้อให้กับคุณนะคะ เพราะว่าเขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณ นกมองว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจคุณ คุณก็ยังรักแล้วก็ผูกพันกับเขาเช่นกันนะคะ กับคนคนนี้นะ อืม มาดูไพ่แนะนำหน่อยแล้วกันนะคะ ก่อนจะจบคลิป สิบไม้นะคะ สิบถ้วย สามถ้วย สิบไม้ สิบถ้วย สามถ้วยนะคะ อืม ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้นะ การกลับมาครั้งนี้จะเป็นข่าวดี คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เนี่ย มีความเป็นเนื้อคู่เนาะ ถึงกลับมานะคะ อืม เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณ คุณจะมีความสุขนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ สิบไม้ คุณจะเห็นถึงความจริงจังของเขา ความพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ย เขาจะมามอบความรักที่จริงใจให้กับคุณนะคะ สำหรับ ชาวธาตุน้ำเนาะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ